สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rombo วันนี้เรามาอยู่ในเกม eafc24 กันเช่นเคยนะฮะ ทีมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ครับผม FC Seoul นะจาก K-League ลีกเกาหลีนะฮะ เรียกว่าเป็นทีมแรกเลยมั้งจากนอกลีกใหญ่ top 5 ลีกครับ top 4 top 5 ลีกเนี่ยที่ผมเลือกมาเล่นนะ FC Seoul คือผมก็ไม่ได้ไปตามดูนะว่าแบบ FC Seoul ในลีกเนี่ยเขาเก่งหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ย FC Seoul ก็ถือว่าเป็นทีมเต็งนะทีมเต็งแชมป์ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าเวลามาเล่นแบบระดับทวีปพวกบอลเขาเรียกว่าอะไรนะบอล AFC อ่ะ FC Seoul ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมเต็งของเกาหลีนะครับอดีตตำนานทีมชาติไทยเราเคยไปเล่นกับ FC Seoul นะปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานลูกไขว้มาเล่น FC Seoul ตั้งทีเนี่ยจะไม่พูดถึงคนนี้ก็ไม่ได้ครับผม Jesse Lingard นะลินการ์ดเนี่ยเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ผมเลือกจิ้ม FC Seoul มาเล่นในคลิปนี้นะครับแล้วก็เป้าหมายหลักเลยคือการพาทางด้าน FC Seoul กับลินการ์ดเนี่ยประสบความสำเร็จก่อนที่ลินการ์ดจะแขวนสตั๊ดนะก็ไม่รู้ว่าจะ ทันหรือเปล่านะตอนนี้อายุ30แน่นอนครับผมว่าเราก็จะสร้างทีมโดยใช้ลินการ์ดเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะมีใครจำได้หรือเปล่าครับผมคนนี้นี่เรียกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะคิซุงยวงครั้งหนึ่งเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกกับสวอนซีนะครับเรียกว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่สวอนซีนี่คือแบบโดดเด่นเหมือนกันนะแบบไม่ใช่ทีม top หรอกแต่ว่าเป็นทีมที่แบบสร้างสีสันให้พรีเมียร์ลีกมากเหมือนกันนะครับผมก็เป็นกองกลางแบบทำได้หลายอย่างนะตอนนั้นอ่ะเป็นอารมณ์แบบ all round player ซึ่งตอนนี้ก็อายุ 33 ปีนะเป็นกัปตันทีมนะครับผมข้อดีของทาง FC Seoul เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นข้อดีของบรรดาลีกเกาหลีหรือเปล่านะคือเรื่องอายุของนักเตะเนี่ยค่อนข้างน้อยครับเพราะฉะนั้น หลายๆคน สามารถปั้นได้เลยนะรวมไปถึงคนนี้เนี่ยผมดูแล้วน่าจะมีแววสุดก็คือคางซองจินนะเป็นปีกดาวรุ่งอายุเพียงแค่19 ปีน่าจะใช้งานได้เลยนะครับคนนี้เรามาเริ่มกันที่ดีลแรกของตลาดนี้นะผมเลือกที่จะเสริมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก่อนละกันเพราะว่าการสร้างทีมเนี่ยจะต้องเริ่มสร้างจากหลังขึ้นมาหน้านะเซบาสเตียนโรดริเกสผมกองหลังดาวรุ่งคนนี้จากประเทศโคลอมเบียนะ ก็จะย้ายเข้ามาเป็นกองหลังตัวหลักของเราครับผมทางด้านโรดริเกสเนี่ยก็เป็นนักเตะของสโมสรริโอเนโกรอากิลาสครับก็เป็นทีมในลีกโคลอมเบียนั่นแหละนะครับผมเรียกสั้นๆว่า เขาเรียกว่าอะไรฉายาทีมไม่รู้เป็นฉายาทีมหรือว่า ภาษาที่เรียกกันง่ายๆนะชื่อทีมว่าแบบ Golden Eagle นะครับผมก็เป็นตราสัญลักษณ์ของทีมเลยนะเหยี่ยวทอง Eagle นี่มันเหยี่ยวหรืออินทรีนะ ช่างมันเถอะแต่ว่าผมเราจะได้ปราการหลังคนนี้เข้ามาในราคา2ล้านยูโรนะถือว่าโอเคอยู่และอีกดีลหนึ่งที่เกิดขึ้นครับผมทีโอคาลิสซิงกาลาสนะเป็นดาวรุ่งของกรีซครับผมจาก PAOK นะ ก็จะเอาเข้ามาแทนตำแหน่งของคีซุงยงเลยที่ผมพูดไปเมื่อข้างต้นนะว่าอายุเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม ก็จำเป็นจะต้องหาตัวแทนคนนี้มานะ ซึ่งสไตล์การเล่นผมว่าก็คล้ายๆกันนะ เป็นกองกลางตัวรับที่แบบออกบอลได้ดีนะ 3 ล้านยูโรผมเข้าสู่ทีม เริ่มฤดูกาลแรกของ FC ส่งเราก็จะเล่นในแผน 4-5-1 นะครับผม ดูชื่ออาจจะมึนๆหน่อยนะ เพราะว่าเกาหลีนี่ชื่อแบบคล้ายๆกันนะ <laughs> เริ่มจากผู้รักษาประตูครับผมเบคจองบมนะครับผมชื่ออ่านยากเหลือเกิน แต่ว่าเป็นโกดาวรุ่งของเรานะครับ คู่กองหลังก็เป็นคิมจูซุงยืนคู่กับโรดริเกสนะ แบ็กซ้ายลีแตซุกขวาคิมจายา คิมจินยา แล้วก็กองกลางตัวรับที่เราซื้อมาใหม่นะซินกาลาสนะครับผม แล้วก็คู่กองกลางเป็นแบบต่างชาติหมดเลยนะ ซินกาลาส เจสซี่ลินการ์ด แล้วก็ปาโลเซวิช ทางซ้ายผมปีกจากบราซิลนะวิลยาน แล้วก็ขวาเป็นคางซองจินที่ผมพูดไปนะ เก่งคนนี้เก่ง แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าชูยังวุกนะครับ คือแค่พูดชื่อธรรมดาก็ลิ้นจะพันอยู่ละ ยิ่งแม่งชื่อเกาหลีอีก มั่วไปใหญ่เลยนะครับ <laughs> วุ่นวายเหลือเกิน แต่ว่าแน่นอนว่าหมู่ FC Seoul ทีมเต็งแชมป์ก็ต้องตั้งเป้าว่าได้แชมป์ของลีกเคลีกแน่นอนนะ ไม่รู้ว่าจะได้เลยหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าทีมอื่นเขาเก่งหรือเปล่าด้วยไงประเด็นนะ ฤดูกาลแรกครับผมในเคลีกจบลงไปนะ FC Seoul เราได้อันดับที่ 2 ของตารางว่ะ ที่ 1 เป็นอูซานฮุนไดแม่งกดไป 90 คะแนน เล่นคนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> คือแบบมันห่างกัน 30 แต้มบ้าปะเนี่ย คือการแข่งขันการแข่งขันแล้ววะ การแข่งขัน <laughs> การแข่งขันของเคลีกเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนลีกอเมริกาลีก MLS นะครับผมก็คือทั้งลีกเนี่ยมีอยู่ 12 ทีมนะ แล้วก็จะแข่งกันเจอกันเรียกว่าเจอกัน 3 ครั้งอ่ะ 11 แมตช์คูณ 3 อ่ะ แล้วก็หลังจากจบ 33 แมตช์ผมก็จะแบ่งครึ่งบนครึ่งล่างนะ 6 ทีม แล้วก็มาแข่งกันเพื่อหาแชมป์ในตอนนั้นนะครับ ซึ่งด้วยความที่ฮุนไดเนี่ยแต้มเขาห่างอยู่แล้วไง ก็เลยแบบการันตีแชมป์ไปเลย ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยสำหรับข้างบนเนี่ยกรุ๊ปที่ 1 ถึงที่ 6 เนี่ยจะแข่งกันเพื่อเอา 3 อันดับนะ นอกจากแชมป์เนี่ยที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 จะไปเล่นบอล AFC นะครับซูซูกิก็คือบอลเรียกว่าอะไรบอลเหมือนอารมณ์ยูฟ่าประมาณนั้นน่ะของทวีปเอเชียนะครับ ดาวซันโวของทีมผมเป็นศูนย์หน้าอย่างชูยางวุกนะ คนนี้นี่ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่ผม เล่นเข้ามือเหมือนกันนะ เป็นกองหน้าสไตล์ที่แบบรูปร่างโอเค มีความเร็วแล้วก็จบสกอร์ได้ดีนะครับ กดไป 16 ประตู 2 แอสซิสต์ตามมาด้วยอเล็กซานดราปาสโลเซวิชเนี่ยเป็นกองกลางที่เล่นกองหน้าได้ด้วยนะเรียกว่าเป็นกองกลางที่จบสกอร์ได้ดีครับผม11ประตู 9 แอสซิสต์วิลเลียนครับผมปีกจากบราซิล 8 ประตู 5 แอสซิสต์คนนี้นี่มาแบบมืดๆมาแบบงงๆเหมือนกันนะ แต่ว่าเล่นดีเฉยเลย ทางด้านเจสซี่ลินการ์ดก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ถือว่าโอเคนะ เป็นตัวหลักของทีมผมมีปัญหาเรื่องความฟิตนิดหน่อยแต่ก็โอเค 5 ประตู 2 แอสซิสต์นะครับสำหรับในฤดูกาลหน้าเนี่ยผมคิดว่าปัญหาแรกที่เราต้องเจอเลยคือปัญหาพวกบรรดานักเตะตัวเก่าๆเนี่ยเริ่มจะค่าพลังลดลงมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะ อย่างเช่นคิซุงยวงนี่คือแบบ-4แล้วอะ เพราะว่าด้วยวัยนะ34 35แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเสริมตำแหน่งกองกลางเพิ่มสักคนหนึ่งก็ดีเหมือนกันอีกตำแหน่งนึงผมคือตำแหน่งตัวริมเส้นของคางซองจินนะอาจจะไม่ใช่ปีกขวาแต่ว่าอาจจะหาปีกซ้ายมาแทนทางด้านของ วิลเลียนด้วยนะเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะครับบวกกับคางซองจินนี่แทบจะแบกฝั่งขวาอยู่คนเดียวเลยคือถ้าเจ็บไปก็คือแบบปัญหาเยอะเหลือเกินต้องเอาลินการ์ดไปเล่นต้องเอาคนอื่นไปเล่นซึ่งดาวรุ่งที่ดันขึ้นมาก็ยังกระดูกไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งเป้าหมายผมตัวริมเส้นเรามาเริ่มกันที่ดีลแรกในตลาดนี้แหละครับผมเข้ามาในตำแหน่งกองกลางนะเป็นมิดฟิลด์นะครับผมคนนี้นี่เป็นอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะซีดานอีกเปล่าถ้าใครจำกันได้ก็ถือว่าเป็น ดาวรุ่งคนหนึ่งที่แบบทรงบอลถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าเรียกว่าไม่ได้แจ้งเกิดแบบเต็มตัวกับชุดใหญ่แล้วกันนะครับผมก็ต้องปล่อยขายไปให้กับอูริตนะผมต้องคือแบบต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเข้ามาประมาณ6ล้านยูโรเรียกว่าโคตรแพงเลยครับ แพงจัดเลยแต่ว่าน่าจะใช้งานได้แหละนะคนนี้และอีกคนหนึ่งที่เข้ามาผมเครเมนเต้มอนเตสนะคนนี้เป็นปีกดาวรุ่งจากชิลีนะราคาประมาณ2ล้านยูโรผมเคเมนเต้ก็มาจากทางด้านทีมจากชิลีเลยคาโตลิก้านะสองคนที่เราเสริมเข้ามาผมน่าจะเพียงพอสำหรับตลาดนี้ของเรานะมีทางด้านมอนเตสเนี่ยเข้ามาเป็นปีกตัวจริงเลยทางด้านฝั่งซ้ายนะส่วนกองกลางอย่างซีดานอิกบาวผมให้เป็นตัวสำรองก่อนละกันเพราะว่าปาโลเซวิชถือว่าก็สำคัญกับทีมนะผมคิดว่าก็จะพยายามสอดแทรกแล้วกันพยายามสอดแทรกอิกบาวให้มันขึ้นมาได้นะครับไม่รู้ว่าทีมเราเนี่ยดีพอสำหรับการคว้าแชมป์เคลีกหรือเปล่าคืออูซานนี่คือแบบห่างกันแบบ30แต้มฤดูกาลที่แล้วอ่ะไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงนะฤดูกาลที่2จบไปครับผม FC ส่งเราได้เป็นแชมป์เคลีกสำเร็จนะครับผมเรียกว่าตีคู่มากับฮุนไดเหมือนเดิมเลยอูซานฮุนไดนะมาตัดสินกันแบบว่านัดสุดท้ายเลยแล้วก็สุดท้ายก็เป็นทางด้าน FC Seoul ครับเอาชนะไปได้นะ72แต้มฮุนไดมี70แต้มแล้วคือผมเพิ่งรู้ไงว่ามันมีถ้วยนี้ด้วยไงผมลืมไปเลยนะว่าแบบตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะมีแต่แบบ บอลยูฟ่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าบอลเอเชียก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งถ้วยนี้เนี่ยเราผ่านทางด้าน group stage มาได้แล้วก็มารอบต่อไปเลยรอบ8ทีมสุดท้ายนะมาเจอกับทางด้านฮุนได2 leg แพ้ไป 2-1 แชมป์เป็นอัลนาเซอร์ว่ะโรนัลโดนะทางด้านชูยังวุกก็ผมก็ยังเป็นดาวซันโวของทีมอยู่นะคนนี้นี่แบบเก่งเหลือเกินกดไป 25 ประตู 8 แอสซิสต์นะครับ Jesse Lingard ฤดูกาลนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีนะขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมแล้วก็ยิงไป 12 จ่ายไป 9 อเล็กซานดราปาโคเซวิช ก็ยังเก่งเหมือนเดิมแม่งเป็นกองกลางที่แบบแบกทีมจริงผมดันอีกบาวแล้วแต่ว่าไม่ work จริงนะครับผมก็ต้องใช้เป็นพาโลเซวิชต่อไปนั่นแหละ11 ประตู 3 แอสซิสต์ในฤดูกาลหน้าเนี่ยเป้าหมายแรกที่ผมอยากจะเสริมเลยคือตำแหน่งตรงนี้นะปีกขวาของทางด้านคางซองจินซึ่งถามว่า เป็นเด็กที่มีอนาคตไหมผมว่าก็มีอนาคตแต่ว่า 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเจ็บตลอดนะครับผมฤดูกาลนี้ก็เจ็บไปครึ่งฤดูกาลฤดูกาลแล้วเจ็บไปครึ่งฤดูกาลแทบจะแบบได้ลงเล่นน้อยเหลือเกินเพราะฉะนั้นผมอยากจะหาปีกขวาที่แบบเอามาทดแทนตำแหน่งนี้หน่อยนะเรามาเริ่มกันที่ดีลนี้ผมนี่เป็นดีลแรกและอาจจะเป็นดีลเดียวของตลาดนี้นะเข้ามาตำแหน่งปีกขวาที่เราตั้งเป้าไว้เลยนะครับผมอาบูกามาร่าจากนอริชซิตี้นะจริงๆเนี่ยฤดูกาลนี้ถูกปล่อยยืมไปกับทางด้านปอร์ตสมัธนั้นแล้วก็กลับมาสู่นอริชแล้วก็เสริมเข้ามาเข้าสู่ทีมผมคาดว่าจะมาแข่งขันตำแหน่งปีกขวาแหละเพราะว่าปีกขวาธรรมชาติทีมเรามีคนเดียวก็คือคางซองจินนะครับไม่รู้ว่าใครเก่งกว่าก็เอาเป็นขอเป็นตัวจริงแล้วกัน3ล้านยูโรถือว่าไม่แพงนะอีกดีลนึงที่เกิดขึ้นที่ผมเรียกได้ว่าเราเนี่ยเทแบบหมดหน้าตักเลยนะจิมมาโรร่าครับผมคนนี้นี่เป็นแบ็คขวาดาวรุ่งจากเปรูนะฮะ ก็เสริมเข้ามาแบบว่า ใช้เงินทั้งหมดที่มีเลย8ล้านยูโรใช่ไหมเมื่อกี้ โหค่าพลัง76นะถือว่าเยอะเอาเรื่องนะเป็นแบ็คขวาตัวหลักของเราได้เลย8ล้าน5แสนยูโรเรียกว่าเป็นการลงทุนน่าจะคุ้มค่านะหน้าตาของทีมเราก็จะประมาณนี้เลยครับผมที่เปลี่ยนจริงๆเนี่ยมีแค่แบ็คขวาที่เราใช้ทางด้านโรร่าเข้ามาแทนนะส่วนตำแหน่งปีกเนี่ยผมยังใช้เป็นคางซองจริงก่อนละกันถ้าไม่เจ็บผมว่าน่าจะเก่งขึ้นนะแต่ว่าถ้าเจ็บเราก็มีตัวสำรองแล้วนะครับแล้วก็ในเมื่อมันมีบอลเวทีแบบเอเชียนมาเนี่ยบอลทวีปมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราต้องเป็นแชมป์บอลทวีปให้ได้นะ ได้แชมป์ลีกไปแล้วไม่รู้ว่าจะเร็วไปหรือเปล่าผมแต่ว่าฤดูกาลนี้นะแมตช์สุดท้ายที่จะเล่นกันในคลิปนี้ผมก็จะเป็นรอบชิง football เอเชียคอนติเนนทัลคัพนะครับผมหรือว่าบอล AFC นั่นเองทางด้าน FC ส่งเราจะมาเจอกับทางด้านอัลฮิลาลนะจากซาอุดิอาระเบียในเคลีกเนี่ยจบครึ่งแรกไปแล้วนะเขาเรียกไม่ใช่ครึ่งแรกอะเขาเรียกว่าอะไร จบรอบแรกไปแล้ว33แมตช์นะ FC โซนเราได้ที่2ก็ต้องไปเตะต่อในเขาเรียกว่าอะไรเป็น second stage นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นต่อเพราะว่า มาเป็นรอบชิงนี้ก่อนละกันในลีกผมถือว่าทรงๆแล้วล่ะนะครับผมเราก็แข่งกับทางด้านฮุนไดมาตลอดส่วนในบอลทวีปผมเราเริ่มที่กรุ๊ป A นะเจอกับอัลนาซาไปจริงปักกิ่งแล้วก็เปิร์ดกอรี่ครับผมก็เอาชนะมาได้แบบเฉียดฉิวเลยเข้ามาตีคู่กับอัลนาเซอร์นะครับรอบต่อมาผม8ทีมสุดท้ายนะมาเจอกับทางด้านจวนบุกฮุนไดแล้วก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์รวม2-6นะสบายๆแล้วก็มารอบ semi-final รอบรองชนะเลิศเจอกับทางด้านอัลอาติฮัดก็เอาชนะไปได้ 3-0 แล้วก็มาถึงรอบชิงนะครับผมทางด้านอัลฮิลาลเอาชนะทางด้านฮุนไดไปได้นะคือเหมือนลีกเกาหลีแข่งกับลีกซาอุเลยวะ เอาจริงนะมันไม่มีลีกไทยไงแล้วถ้ามีลีกไทยนี่มันแล้วจนถึงตอนนี้ผมดาวซัลโวของทีมเป็นทางด้านอเล็กซานดราปาโรเซวิชนะกดไป21ประตู9แอสซิสต์ที่รองลงมาเนี่ยเป็นชูยังวุกศูนย์หน้าตัวเป้าของเราซึ่งฤดูกาลนี้ก็เจ็บไปครับผมเพิ่งหายเจ็บกลับมานะก็ยังดีที่ทันรอบชิงนะครับยิงไป14ลูกปีกซ้ายอย่างเครเมนเต้มอนเตสผมกดไป11ประตู9แอสซิสต์แล้วก็กัปตันทีมอย่างเจสซี่ลินการ์ดถือว่าทำได้ดีนะ10ประตู3แอสซิสต์ก็ผมยืนเป็นตัวหลักตลอดเลยแล้วก็หนึ่งเหตุผลครับผมที่ผม เลือกที่จะตัดจบตรงฤดูกาลนี้นะ เพราะว่าเจสซี่ลินการ์ดประกาศว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยจะ retire แล้วนะครับ จะแขวนสตั๊ดนะ ด้วยวัยประมาณ 32 33 เนี่ยผมไม่รู้มันเร็วไปหรือเปล่านะเอาจริง เพราะแบบดูค่าพลังเดี๋ยวมันยังเพิ่มขึ้นอีกนะตอนเนี้ยมันยังไม่แบบดิ่งลงขนาดนั้นนะ ผมก็ยังงงอยู่แบบเร็วไปหรือเปล่า แต่มาดูทีมเราดีกว่าครับผม 4 5 1 ครับผม 4 1 4 1 นะ ผู้รักษาประตูผมเบคจองบอมคนนี้นี่คือใช้มาตั้งแต่แมตช์แรกยันแมตช์สุดท้ายดีมากเลยนะครับพลัง 75 back four ผมคนแรกรีแตซุกคนนี้นี่เก่งมากนะ 78 ยิมจูซุง 75 แล้วก็ทางด้านโรดิเกส 77 รอร่าที่เราซื้อมา 79 นะครับ กองกลางตัวรับซินกาลาสคนนี้นี่คือแบบเก่งแบบผิดคาดเหลือเกิน 83 กลายเป็นนักเตะที่แบบพลังมากสุดในทีม คู่กลางผมก็เป็นกัปตันทีมอย่างเจสซี่ลินการ์ดนะ 77 แล้วก็ยืนคู่กับทางด้านปาโลเซวิช 74 ปีกซ้ายเป็นมอนเทสครับผม 76 ทางขวาก็เป็นคางซองจิน ซึ่งฤดูกาลนี้โชคดีที่ไม่เจ็บเลยนะครับ ผมได้เล่นแบบเต็มๆเลย แล้วก็ศูนย์หน้าที่ผมคิดว่าแบบเก่งเหมือนกันนะ ชูยังวุก เป็นศูนย์หน้าที่เร็วแบบครบเครื่องอะเป็นสไตล์แบบครบเครื่องแบบไม่ได้แบบโดดเด่นไปด้านใดสักด้านหนึ่งแต่ว่าเล่นได้ง่ายอยู่คนนี้ 78 นะ ทางด้านตัวสำรองก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่มีเซตินนะผมเด็กดินน้ำมัน กามาร่าที่เราซื้อมาซากาอินะ รูแจมูล กิมจินยา ชิน แล้วก็ชอยชูวอน <laughs> ชื่อแม่งแบบวนๆอยู่แค่นั้นแหละเกาหลี ทางด้านอัลฮิลาลโหเรียกว่าทีมแบบของใหญ่เลยอันนี้ 4-4-1-1 โบโน ผู้รักษาประตูผม back four เลนานโรดี้อาตามบาติ คูลิบาลี่นะ ซาดิกี้คือใครวะ กองกลางมีเนเวส มีเซอร์เกย์เมรินโควิด ซาวิดเนม่า ทางซ้ายมิเชล ทางขวาเป็นมาลคอมนะครับผม ส่วนหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์ มิโทวิชว่ะ โอ้โห คือคุณภาพทีมนี่คือแม่งดูเป็นต่อเยอะมากเลยว่ะครับจริง ฟรีคิกเล่นสั้นมา ซองจิน ให้ต่อเป็นโรดริเกส แล้วส่งต่อทีมซองจินลุยยิงติดโบโน่ เสาแรกนะเกือบไปบอลยาว โดยโบโน่เป็นลอล่าตัดได้อีกแล้ว มาใหม่ โรล่าตรงกลางมีเพื่อนรออยู่เลือกมาเสาแรก <laughs> ชูยองวุก โอ้โหเฉียวไปเฉียวมาว่ะแต่ว่ายังไม่คมนะทางด้านเกาหลีเรา โฉบตัดหน้าคูลิบาลี่ มิเชลให้ตรงกลางเนย์มาร์จูเนียร์ มาลคอมพลิ้วมาออกซ้ายถึงมิเชล เร็วเหลือเกิน ตัดตรงกลางมาเป็นเนย์ม่ายิงติดล็อกเนย์ม่า เซอร์เกยกมาอย่างนี้โอ้โหเพื่อนเล่นยากแล้วเสียท่าให้ชูยัง วุกยิงโอ้โหเสาแรก ยังจะปัดอีกเลยโบโน โรล่า ให้ขนานเส้นมา ทางซองจิน ขึ้น ตรงกลางเป็นพาโลเซวิช ลากมาเป็นชูยังวุกด้วยซ้ายหักข้อโอ้โหโบโน ยังปัดได้อีก หลายเซฟนะครึ่งแรกเนี่ย มิโทรวิช หักไม่แมนแล้วเสียบอลให้ FC โซพาโลเซวิชขวาโล่งๆเอาให้ผมคังซองจิน คังซองจินลากมาแล้วเปิดตัดมาลูกนี้เป็นเจสซี่ลินการ์ดแล้วครับผม1-0ที่ FC โซขึ้นนำก่อนแล้วผมเจสซี่ลินการ์ดขอเต้นหน่อยเป่าขลุ่ย โอ้โหลูกนี้ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินนี่ผมจังหวะที่ตัดบอลกลางสนามได้แล้วก็คังซองจินตัดกลับมาแทนที่จะเป็นชูยังบุ๊กนะที่ดึงออกไปแล้วเป็นลินการ์ดที่สอดขึ้นมาเต็มๆเลยฮะลูกนี้ หมดสิทธิ์จริง มาคอม ตรงกลาง บูรัก เซอร์เก้ สับขาแล้วมาถึงมิโทวิช เสาแรกยังดีที่ โอเคแหละครับผมยังได้อยู่สวยสวยสวย กามาล่ามาใหม่ อาบูกามาล่าจี้ จี้ แล้วให้ตรงกลางมา พาโลเซวิช พลิ้วมาเองเลือกเป็นยิงเอง <laughs> มาซะสวยเลยพาโลเซวิชแต่ยิงน่าผิดหวังเหลือเกิน คล้องมาแล้วมันเข้าเท้าขวาดิ มิโตวิช ช่วยกันสองคน เสียบก่อนเลยละกัน จบไปไหมล่ะ แดงโดยตรงเลยโถ่เอ้ย <laughs> ลีแต่ซุป มิโตวิชออกทางซ้าย โรดรีตัวเติมเอาเลยครับผมเป็นกาสดักอะ โรดรีเปิดมาลอล่าหกทิ้งได้จังหวะสองเป็นเมาคอมเลือกยิงโหยิงเบาเหลือเกิน <laughs> แล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้ผม FC โซทำได้คว้าแชมป์ football ทวีปเอเชียแหละครับผม โอ้โหประตูชัยจากเจสซี่ลินการ์ดนะ กัปตันทีม เล่นดีมากโดยเฉพาะครึ่งแรกนี่คือแบบกดยับเลย เจสซี่ลินการ์ดวะ ไม่รู้ว่าของจริงนี่ลินการ์ดจะแขวนซัดแบบเร็วหรือเปล่านะ เย้ดอทคอชุดสวยนะ เหมือนนี่เลยอะผมเห็น FC Seoul แล้วชุดคล้ายๆแบบเมืองทองเลยสีแดงดำงี้ป่ะเมืองทองเนี่ย คนชูถ้วยครับผมกัปตันทีมอย่างเจสซี่ลินการ์ดเลยครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ FC Seoul และเจสซี่ลินการ์ดของเรานะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะครับมีความเห็นอะไรก็ Comment ลงมาด้านล่างนะ ช่วงนี้อาจจะทำช้านิดนึงนะครับ <laughs> ขออภัยล่วงหน้า ใครที่คิดถึงก็มาติดตามมาดูกันในทวิตได้นะผมไลฟ์ใน Twitch TV ครับผมไลฟ์แบบเล่นเกมทั่วไปอะไรเงี้ย นะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เย้ นะแล้วก็ลากันไปด้วยจังหวะดีใจของลินการ์ดและของเพื่อนเลยครับ FC Seoul ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ